สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ ในวันนี้เราก็มาเรียนทบทวนเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดก็มีทั้งหมดสามตัวนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ อธิบายวิธีการและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือตรงกับลักษณะงานค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสามนะคะ ทำงานอย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการทำงาน ด้วยความสะอาดความรอบคอบและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูกันนะคะ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะ การเลือกสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ควรคำนึงถึงความเหมาะสมและกิจกรรมที่จะทำ เช่น ถ้าไปโรงเรียนควรสวมชุดนักเรียนตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ถ้าจะไปเล่นกีฬาควรสวมใส่ชุดกีฬาเพื่อความคล่องตัวนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูเสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้านกันนะคะ ชุดสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ เช่น เดิน นั่ง ยืนได้สะดวกนะคะ เสื้อผ้ายืดหยุ่นได้ดี สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ สีสันก็สดใสนะคะ ต่อไปชุดสำหรับนอนหลับนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย ไม่คับหรือไม่หลวมเกินไป เนื้อผ้านุ่ม เหมาะสำหรับใส่นอน สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ต่อไปเรามาดูชุดไปเที่ยวกันนะคะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยว ก็เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย รูปแบบเสื้อผ้าเหมาะสมกับสถานที่ที่นักเรียนจะไปนะคะ เช่นไปวัดก็ควรจะเป็นกางเกงขายาวเสื้อแขน เสื้อมีแขนนะคะ เพื่อเข้าวัดจะได้เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปนะคะ อ่าต่อไปไปเที่ยวทะเลค่ะ สวมใส่เสื้อผ้าที่สวมใส่คล่องตัว ระบายความร้อนได้ดี เช่นเสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น สวมรองเท้าแตะ และสวมแว่นกันแดด หรือจะสวมหมวกด้วยก็ได้นะคะ ป้องกันแสงแดดค่ะ ต่อไปเที่ยวน้ำตกหรือเที่ยวภูเขานะคะ ก็สวมใส่เสื้อผ้าที่คล่องตัว เช่นเสื้อยืดกางเกงขาสั้น รองเท้ารัดส้น หรือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ ต่อไปไปเที่ยวห้างสรรพสินห้างสรรพสินค้า สวมใส่เสื้อผ้าที่คล่องตัว สีสันสดใส เช่นเสื้อยืดกางเกงกระโปรง สวมรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสถานที่ที่นักเรียนจะไปนะคะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูเสื้อผ้าสวมใส่สำหรับไปงานเลี้ยงนะคะ เช่นงานปีใหม่ก็ดี งานวันเกิดเพื่อนก็ดีนะคะ นักเรียนก็ควรเลือกเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับวัยนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย มีรูปแบบสวยงาม สีสันสดใสนะคะ อันนี้นักเรียนก็ควรเลือกเหมาะสมกับวัยของนักเรียนนะคะ ค่ะ เสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ไปงานศพนะคะ นี้เป็นงานที่มีความรู้สึกเศร้านะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายเหมือนกัน แล้วก็รูปแบบก็ควรเป็นรูปแบบที่สุภาพ ชุดที่สวมใส่ไปส่วนใหญ่จะนิยมเป็นสีดำ สีขาว หรือสีเทาก็ได้นะคะ หรือเป็นสีสุภาพนะคะนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่แสดงถึงการไว้อาลัยหรือว่าแสดงถึงการเคารพสถานที่ที่เราไปนะคะ ก็ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่อยู่ในลักษณะสวมใส่สบายรูปแบบสุภาพนะคะ เสื้อแขนสั้น เสื้อมีแขน หรือว่ากางเกงขายาวก็ได้ หรือจะเป็นชุดกระโปรงก็ได้นะคะ ก็ให้เหมาะสมกับสถานที่แล้วก็ลักษณะงานที่เราจะไปนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเด็กๆค่ะ